เอ๊ะมอไซค์มันยางแบนๆว่ะ เฮ้ยพี่ เติมลมให้ผมหน่อยดิ
เออ ร้านเรามันใช้การ์ดนะครับอาจจะ แพงหน่อยนะ
ฮะ เติมลมแค่นี้คิดตังค์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แต่ผมรู้จักเจ๊เจ้าของร้านนะเติมแค่นี้เดียวเองไม่ต้องคิดหรอก
ถึงแม้คุณจะเป็นพ่อของเจ้าของร้านอ่ะคุณก็ต้องจ่ายตังค์ครับ
นี่ เติมลมให้เขาฟรีไปเลย เขาเป็นเพื่อนฉันเองอะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคงั้นมาเลยมา
เออ เจครับ มอไซค์ของเขาอะ เบรกไม่ดีแล้วอะต้องเปลี่ยนนะถ้าไม่เปลี่ยนอะมันอันตรายมากเลยอะแล้วก็ ดูเขาดิตัวก็อ้วนด้วย
ฮะ เบรกมีปัญหาเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันต้องซ่อมเท่าไหร่อ่ะ
เออเส้นละ120
ฮะ120ทำไมแพงจังอ่ะ
ปกติอะซ่อมให้คนอื่นอะเส้นละ180เลยนะ แต่เนี่ยราคาเพื่อนกัน120พอ ใช่ไหมตาม
ใช่
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคงั้นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ได้ครับ เออ เจ๊ครับ คือเบรกอะผมซ่อมเรียบร้อยแล้วแหละแต่ตอนเนี้ย แบตเตอรี่ของเขาอะ มันจะเสียแล้วนะต้องเปลี่ยนอะถ้าไม่เปลี่ยนนี่มันมีโอกาสระเบิดได้นะครับ
ฮะ มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว ผมต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้ว ต้องเสียเท่าไหร่อ่ะคุณ
เอางี้ดีกว่า ปกติอะให้ลูกค้าคนอื่นอะลูกละ800เราเพื่อนกัน500พอ โอเค
อ่ะ
โอเค เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอเคโอเคได้ครับได้ครับ
500นะ โอเค
เออเจ๊ครับ คือทุกอย่างผมก็ซ่อมเสร็จแล้วนะ แต่ผมว่ามันมีอีกอย่างที่ต้องซ่อมก็คือ เครื่องในมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลยอะ เพราะว่าเครื่องในมันพังหมดเลยนะครับ ถ้าขับไปอะ มีโอกาสควันขึ้นนะมันอันตรายมากนะครับ
ฮะ แล้ว ผมต้องซ่อมยังไงอ่ะ
แต่คิดว่า น่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องในทั้งหมดอะ
แล้วงี้ผมต้องเสียตังค์เท่าไหร่เนี่ย
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันอะเนาะ เหมาไปเลย5,000จบ5,000
โอ้เจ๊5,000แพงไปเปล่า
เฮ้ย งั้นไม่ซ่อมก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ละกันไปเก็บของ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้หมายความอย่างนั้นเจ๊ คือผมอยากจะให้ช่วยประเมินรถผมให้หน่อยว่ามันได้ราคาเท่าไหร่
ประเมินสิ
อืม ผมว่าได้ 4,000
4,000เราก็ซ่อมไปแล้ว620ซ่อมเครื่องในอีกก็5,000มันน่าจะแพงไปนะ เออเจ๊ร้านเจ๊มีรถมือสองขายไหมครับ
ก็ พอมีอยู่นะ
เหรอ งั้นผมขอเอารถผมอะไปเปลี่ยนกับรถมือสองของเจ๊ได้ไหมอะ
จริงๆมันก็เปลี่ยนได้แหละแต่ ถ้าเจซื้อรถคุณเนี่ยเจไม่ค่อยมั่นใจเลยว่า เจจะขาดทุนหรือว่าได้กำไรเพราะว่ามันต้องซ่อมอีกเยอะเลยอะ
โอ้เจ๊ ถือว่าเรารู้จักกันมานานนะช่วยกันเถอะนะนะเจ๊นะ
ก็ได้ ถ้าคุณมั่นใจที่จะขายคันนี้ งั้นเจจะให้เงินสดคุณเพิ่มอีก 2,000 โอเคไหม
ฮะจริงเหรอ เอ้ยงั้นเอาเลยเจ๊รถอยู่ไหนอะเอาเลย
งั้นมานี่ นี่เลย คันนี้เลย ถ้ารับคันนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ให้เพิ่มอีก 2,000
จริงเหรอเจ๊ แล้ว ว่าแต่มันขับได้จริงเหรอ
เฮ้ยขับได้ดิเนี่ยรถคันเนี้ยเบรกอ่ะอันใหม่เลยนะเนี่ยเบรกน้ำมันเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าด้วย ขับได้สบายเลยครับพี่ชายชาร์จแบตได้ด้วยไม่ต้องลำบาก
ไม่ต้องกลัวนะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอจะโกหกกันทำไมใช่ไหมไปขับไปได้เลย
ขอบคุณมากเจ๊ งั้นผมไปก่อนนะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไปก่อนนะ ไปเลยเว้ย
นี่ตามเดี๋ยวคุณไปเช็คสภาพรถคันนี้นะพอเช็คสภาพเสร็จเนี่ย เราน่าจะขายได้หลายหมื่นเลยเราจะรวยกันละ
จริงๆแล้วรถคันเนี้ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ
ขอบคุณนะครับ